อะไร
เฮ้ยมังกรสนุกไหมลูก นอนเหรอ เอาไหนมีแอบเร็วมี ไหนมีไหมแอบเร็วแอบเร็วแอบเร็ว
ไม่แอบหรอก
ฮะไม่อยู่ไหนอัน มังกรไหนไหมนะ
ไม่ต้องแอบดิไปนี่ไปนี่นี่ไหมนี่บอลนี่ไหม
มามี
เฮ้ย เฮ้ยมาจากไหนอันนี้
นี่เราอยู่ที่ไหนนี่
อยู่ที่
ที่ไหนนะ
อยู่ที่เกาะหินงาม
ไอ้เกาะหินงามเหรอ
อะไร หลีเป๊ะ แบบหินงาม เอาไปเล่นเลยไปเล่นบอลไปเล่นบอล
ฮะมังกร
มาเล่นด้วยนะ
ห้องสบายมากเลยเมื่อกี้ไปดูนะ
ชาติ แกพี่ชาติแบบเขาแกไม่น่าไปเก็บเลย เขาจะเอาชาตรงนี้
คุณ เฮ้ยคุณทำอะไรคุณ
เอ้า ล้มแล้ว
ลืมเอาร่มที่ห้องมาแล้วเมื่อกี้ เอาบอกเพื่อนๆได้เร็วมี
อ่าไม่เล่น
ไหมบอกเพื่อนๆเร็วไหม
เอาบอกเพื่อนๆไป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะ คลิปใหม่ๆค่ะ
บ๊ายบายด้วยเลย
บ๊ายบาย
อุ้ยหายแล้ว